ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ พอกอสจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่า หลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์ได้ทำการแจ้งกับไมค์กอร์ดอนประธานของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปถึงเรื่องการตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลของเขาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และหลังการสนทนากันในครั้งแรกจบลงไม่นาน ไมค์กอร์ดอนก็โทรศัพท์กลับไปหาคล็อปป์อีกครั้ง และทั้งคู่ก็มีการพูดคุยกันแบบสนุกสนานมากขึ้น ทั้งคู่หัวเราะใส่กัน และมีบางช่วงหนึ่งที่กอร์ดอนได้ทำการเสนอกับคล็อปป์ว่า ตอนนี้สมุดเช็คอยู่ในมือของเขาแล้ว คล็อปป์ต้องการขึ้นค่าในเท่าไหร่ เพื่อที่จะอยู่ต่อไป เขาพร้อมที่จะอนุมัติมันในทันที แต่คล็อปป์ปฏิเสธและบอกว่าเขานั้นตัดสินใจมาอย่างดีแล้ว และไม่มีวันเปลี่ยนใจอีกแล้ว ทางนี้บางคนบอกว่านั่นคือมุกตลกของไมค์กอร์ดอน แต่ก็มีความจริงบางอย่างที่มันอยู่ในการพูดล้อเล่นกันอยู่เสมอใช่ไหม มันคงหนักจริงๆสำหรับบอสที่ผ่านมา และเขาคงอยากที่จะพักจากสโมสรลิเวอร์พูลแล้วจริงๆ เขาสู้มาเพื่อทุกอย่างที่สโมสร และทำมันสำเร็จมาหมดทุกอย่างแล้ว การลงแบบสวยๆแบบนี้ก็ถือเป็นการแยกทางกันได้ดีที่สุดแล้วนะครับ ค่าเฉลี่ย G ต่อ A ของแนวรุกลิเวอร์พูลใน 5 เกมหลังสุด เมื่อทีมหงส์แดงไม่มีโมฮัมเหม็ด ซาลาห์จากที่ผ่านมา ดาร์วิน นูนเญซ 3 ประตูบวก 2 แอสซิสต์ ดิโอโก้ โชต้า 3 ประตูบวก 2 แอสซิสต์ หลุยส์ ดิอาซ 2 ประตู โคดี้ กัคโป 1 ประตู 1 แอสซิสต์ พิเศษ เคอร์ติส โจนส์ 2 ประตู ไม่ใช่จะบอกว่าไม่มีซาลาห์และดูดีขึ้น ที่สถิติแสดงให้เห็นนั่นก็คือความน่าเหลือเชื่อของเจอร์เก้น คล็อปป์และทีมงานของเขาแก้ปัญหาได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งในการทำส่วนที่ซาลาห์ขาดหายไป แน่นอนซาลาห์ยังคงเป็นคนสำคัญของทีมเสมอ แต่สิ่งนี้แสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งเลยว่าคล็อปป์มองหาวิธีแก้ไขและผู้เล่นแนวรุกทุกๆคน รวมถึงคนอื่นๆก็สามารถที่จะทำงานกัน เพื่อทดแทนนักเตะคนสำคัญได้ดีเลยทีเดียวนะครับ อย่าบอกเลยว่าถึงไม่มีคล็อปก็ได้ บอกตรงๆเลยว่าไม่ได้ โอเคไม่มี คล็อปก็สามารถพาทีมผ่านไปได้ แต่มีดีกว่า เชื่อเถอะซาร่ามีความสำคัญจริงๆในเกมรุกของลิเวอร์พูลและยิ่งช่วงที่เหลือของฤดูกาลด้วย ความสามารถของเขาจะช่วยทีมได้ดีเลยทีเดียว ที่จะบอกก็คือชื่นชมคล็อปและทีมงานคุณภาพของเขาจริงๆ และจนถึงตอนนี้ก็เป็นอย่างที่เปปินลินเดอร์บอกเลยว่า ทีมได้มีการฝึกซ้อมเอาไว้แล้ว ในช่วงเวลาที่ไม่มีซาร่าอยู่ในทีมแบบนี้ อดัม คราฟตันจาก The Athletic รายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลมีกำหนดการสำหรับการเดินทางไปทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาสำหรับการปรีซีซั่นในช่วงซัมเมอร์นี้ และนอกจากลิเวอร์พูลแล้วทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลเอง ก็มีกำหนดที่จะเดินทางไปยังที่นั่น เพื่อเข้าไปอยู่ในโปรแกรมของการแข่งขัน ที่ทั้ง 3 ทีมนี้จะพบกันอีกด้วย สโมสรลิเวอร์พูลส่งตัวแบ็กซ้ายโอเว่นเบคกลับไปให้ดันดี FC ทีมในสกอตติชพรีเมียร์ชิพยืมใช้งาน ตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาล 2023-2024 หลังจากเรียกกลับมาสังกัดแม่แก้ขัดขุมกำลังบาดเจ็บ รายงานจาก Daily Echo Sport ว่าเดิมกองหลังวัย 21 ปีก็ไปเล่นที่เดนพาร์คแบบยืมตัวครึ่งแรกของซีซั่นแต่โดนหงแดงเรียกกลับตอนข้ามสู่ศักราช 2024 เพื่อเป็นหลักประกันเรื่องขาดแบ็กซ้ายพร้อมๆกัน ทั้งแอนดรู โรเบิร์ตสัน คอสตาซิมิคาส อย่างไรก็ตามเวลานี้ร็อบโบสามารถฟื้นกลับมาเคาะสนิมได้แล้วทำให้แข้งเวลจะกลับไปประสานงานแก่กุนซือโทนี่โดเฮอร์ตี้อีกครั้ง การกลับมาเล่นให้สังกัดแม่เบคมีบทบาทเกมถล่มบอร์นมัธ 4-0 เมื่อ 21 มกราคม ส่วนการถูกปล่อยตัวเล่นยืมตัวอีกครั้งระหว่างซีซั่นไม่สามารถไปที่อื่นได้นอกจากดันดี FC ตามกฎฟีฟ่าอันหนึ่งเดิมทีเบคได้รับความสนใจจากเซลติก FC เพราะเขาลงเล่นให้หงแดงไปแล้ว จึงไม่สามารถเล่นให้สังกัดที่ 3 ใน 1 ฤดูกาลก็อาจต้องรอถึงตลาดซัมเมอร์อีกครั้ง เดฟออคอปรายงานว่าหลุยส์เอลิเก้พูดถึงสถานการณ์ของเจอร์เก้น คล็อปได้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ผู้จัดการมักที่ถูกส่องแสงมากเกินไปในแง่ของสื่อ เรามักจะเป็นคนแรกที่ตกเป็นเป้าหมายเพื่อผลลัพธ์ของทีมไม่ดี การสัมผัสแสงจากสื่อมากเกินไปก็อาจทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายมากขึ้น และบางครั้งผู้จัดการทีมเองก็จำเป็นต้องปิดสวิตช์เล็กน้อย หรือก็ต้องถอยออกมาจากสิ่งนั้นๆ หลังจาก 9 ปีที่สโมสรลิเวอร์พูลความปรารถนาของเขาที่จะชาร์จแบตเตอรี่ของเขานั้นเป็นที่เข้าใจได้ ก่อนที่จะไปพบกับความท้าทายใหม่อีกครั้งที่สโมสรอื่น แน่นอนมันไม่ใช่ที่สิ้นสุดหรอกของการเป็นผู้จัดการทีม เมื่อเวลาผ่านไปเขาได้พักและชาร์จแบตใหม่ เขาจะกลับมา เพราะเขาคือคนที่รักในฟุตบอลมากที่สุดคนหนึ่งเช่นกัน และเราก็ไม่สามารถอยู่ห่างจากสิ่งที่เรารักได้นานหรอกนะ RMC Sport รายงานว่านาบีเกต้ายอมรับเลยว่าเขาเสียน้ำตาเลยเมื่อได้ยินข่าวว่าเจอร์เก้น คล็อปป์กำลังเตรียมที่จะลาสโมสรลิเวอร์พูลไปหลังสิ้นสุดในฤดูกาลนี้ เกอิต้าให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อข่าวที่ว่าคล็อปเตรียมก้าวลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เขาพาทีมชาติกินีผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายสำหรับการแข่งขันแอฟริกันคัพออฟเนชั่นได้ในที่สุด บอกตามตรงเมื่อผมได้ยินข่าวนี้ผมสารภาพเลยว่าผมก็มีน้ำตาไหลออกมา ผมคิดเสมอว่าผมเป็นเหมือนลูกชายของเขาที่สโมสรลิเวอร์พูลและผมก็นับถือว่าเขาเป็นพ่อของผมอีกคนหนึ่งเลย แอนสปอตเตโคกลูเฮดโค้ชท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นกุนซืออีกคนที่ออกมาพูดถึงการประกาศลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลของเจอร์เก้น คล็อปป์เพราะ burnout คือสิ่งที่เข้าใจได้ ก็แค่แอบเสียดายแม้เป็นคู่แข่งหวังให้ recharge เพื่อคืนวงการโดยเร็วที่สุด การตัดสินใจของกุนซือวัย 56 ปีสั่นสะเทือนทั้งวงการลูกหนังโลก เพราะบรรดาเพื่อนร่วมอาชีพต่างประทับใจการทำหน้าที่ของ JK หนึ่งในนั้นคือกุนซือออสซี่ที่พรรษาแก่กว่า 2 ปี ผมก็ประหลาดใจเมื่อทราบข่าวคล็อปลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเหมือนคนอื่นๆเพราะเขาคือผู้จัดการทีมหัวกะทิแถมผลงานทีมก็กำลังไปได้สวยการเปิดปากผ่าน ITV Sport แต่ในเวลาเดียวกันก็เข้าใจได้จากส่วนลึกของจิตใจบางทีพวกเราเหล่ากุนซือที่คุมทีมมาได้สักพักใหญ่จะทราบกันมันคงก้องในหัวไม่ไปไหนเพราะเราทราบว่าบนตำแหน่งที่ดำรงนั้นคุณจำเป็นต้องทุ่มเทแก่มันมากแค่ไหน บางทีเขาคือหนึ่งในกุนซือที่มีความเป็นตัวของตัวเองชัดสุดในวงการ คือจะสื่อว่าเป็นผู้จัดการทีมที่โดดเด่นระดับโลกและถูกขนานนามเป็นหนึ่งในคนที่ดีสุดแต่เมื่อคุณทำงานให้สโมสรหนึ่งๆเป็นเวลายาวนานมันเริ่มหมดมุก คุณจะรู้ลำดับว่าต้องสร้างทีมใหม่ตลอดเวลาในบริบทเดิมๆมันจึงดูเหมือนว่าการประกาศลงจากตำแหน่งของเขาคือเรื่องที่เข้าใจได้ความหวังเดียวของผมคือให้แกอยู่ห่างจากเกมฟุตบอลไปสักพักด้วย 2-3 เหตุผล หนึ่งในเหตุผลที่สำคัญสุดคือเรื่องการแข่งขันหมอนั่นไม่อยู่จะเปิดโอกาสให้แก่ผมเพิ่มอีกหน่อยไม่ต้องรีบกลับมาก็ได้ มิเกล อาร์เตต้าเฮดโค้ชอาร์เซนอลคือกุนซือคนสุดท้ายในกลุ่ม 6 มหาอำนาจพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้ออกมาแสดงความเห็นต่อการประกาศลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเมื่อสิ้นสุดฤดูกาลของเจอร์เก้น คล็อปป์ว่าทำเขาใจหายเพราะแกคือเพื่อนร่วมอาชีพที่มีความเป็นมนุษย์สูง คล็อปป์แจ้งข่าวดังกล่าวก่อนเตะสุดสัปดาห์ FA คัพรอบ 4 ที่ผ่านมาแล้วเพราะปืนใหญ่ตกรอบไปแล้วไร้คิวเตะทำให้กุนซือสเปนิชยังไม่มีโอกาสพูดถึงเรื่องนั้นผ่านสื่อมวลชน กระทั่งมีโอกาสในงานแถลงความพร้อมก่อนเยือนฟอเรสต์ 30 มกราคม อาร์เตต้าก็ร่วมยกย่อง JK ว่าช่วยยกระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ดีขึ้นและขัดเกลากึ๋นแก่เขาในทุกครั้งที่เผชิญหน้า ผมคิดว่าแกทำให้ลีกนี้ดีขึ้นกุนซือสเปนิชเริ่มกล่าว ประการแรกคือตัวตนทั้งหมดของแกทั้งบุคลิกภาพเสน่ห์ แนวคิดการส่งทอดไอเดียฟุตบอลในหัวอารมณ์ร่วมต่อเกมล้วนเป็นเรื่องที่พิเศษ เขามีส่วนร่วมอย่างยิ่งใหญ่ต่อการเติบโตของลีกนี้และผมรักวิธีการที่แกทำอารมณ์ที่แกใส่ลงไปและเมื่อคุณมองสิ่งนั้นในแง่ความเป็นมนุษย์จะอธิบายเหตุผลของมันได้ความท้าทายและทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับงานของเราผมก็คิดว่าทุกคนจะเข้าใจได้เหตุผลคล็อปประกาศวางมือ เมื่อไรก็ตามที่ใครสักคนได้ทำอย่างที่เจอเก้นทำเพื่อสโมสรฟุตบอลในลีกนี้คุณก็ต้องนับถือสิ่งนั้นและโดยพื้นฐานก็ต้องกล่าวขอบคุณเพราะผมมองว่าแกทำให้ลีกดีขึ้นผู้จัดการทีมทุกคนดีขึ้นและลีกนี้ยิ่งเข้มข้นเป็นการแข่งขันที่สวยงาม ตลอดอาชีพเฮดโค้ชอาร์เตต้ายังดวลกึ๋นคล็อปมากสุดที่ 13 หนจากทุกรายการชนะได้มา 4 ครั้งเสมอ 3 แพ้ 6 อดีตแข้งเจ้าบุญทุ่มตั้งแง่หลังคล็อปถูกโยงคุมบาร์เซโลนามาร์โคซาร์อดีตนักเตะบาร์เซโลนากลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังจากที่ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องการแต่งตั้งเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นกุนซือคนใหม่ของทีมยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นคาตาลันหลังจากที่เจ้าตัวอำลาทีมลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกโดยเขาได้กล่าวในทำนองที่ไม่เห็นด้วยว่า วันนี้พวกเขายกย่องคล็อปและขอให้เขาเลือกย้ายมาคุมบาร์ซ่า แต่ในรอบ 9 ปีคล็อปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและแชมเปี้ยนลีกอย่างละ 1 สมัย รวมถ้วยในประเทศ เขาไม่ได้แชมป์ถึง 6 ฤดูกาล ส่วน 3 ฤดูกาลแรกไม่ได้อะไรเลย ในขณะที่ชาบี้อยู่ที่นี่มากว่า 2 ปี และปัจจุบันเป็นแชมป์ลาลิก้า ประเด็นดังกล่าวถูกพูดถึงหลังจากที่นายใหญ่ชาวเยอรมันประกาศเตรียมอำลาถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาลนี้ผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร หลังจากที่เข้ามารับงานตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2015 โดยเจ้าตัวตั้งใจจะขอหยุดพักการคุมเป็นเวลาอย่างน้อย 1 ปี อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าโจน ลาปาต้าประธานของบาร์เซโลนามีความชื่นชอบฝีไม้ลายมือของคล็อปเป็นการส่วนตัว ซึ่งทำให้สื่อในสเปนเชื่อว่าทีมอาซูกรานาก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อดึงเข้ามาทำงานในถิ่นคัมป์นูในอนาคตเช่นกัน เบตเวย์ยังคงแสดงความเชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ไปได้ แม้ว่าจะตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 5 คะแนนบนตารางก็ตาม หงส์แดงถูกยกให้เป็นเต็ง 2 แม้ว่าพวกเขาจะยังคงรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในเวลานี้ โดยมีอัตราต่อรองอยู่ที่ 5-2 ผิดกับทีมเรือใบสีฟ้าที่กลายเป็นเต็ง 1 ด้วยราคา 4-6 ในขณะที่อาร์เซนอลเข้ามาเป็นเต็ง 3 ด้วยอัตราต่อรองที่ 7-1 ส่วนท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นอยู่ที่เต็ง 4 ด้วยราคาที่ค่อนข้างห่างไกลพอสมควรที่ 30-1 ส่วนแอสตันวิลล่าของอูไนเอมรี่ที่ทำผลงานได้ดีในฤดูกาลนี้มีชื่อเข้ามาเป็นเต็ง 5 โดยมีราคาอยู่ที่ 40-1 เลยทีเดียว สำหรับเกมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลพวกเขาจะลงเล่นเป็นคู่สุดท้ายในคืนวันพุธพบกับเชลซีที่แอนฟิลด์ในขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์โดยจะเตะเป็นคู่แรกในคืนวันพุธเช่นกัน หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ